สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พลังบวกวันละนิด โดยวันนี้พอดแคสต์ของเราจะอยู่ใน playlist ทำไมต้องมีจุดๆๆใน playlist นี้เราจะมารีวิวหนังสือเคล็ดลับแห่งความสุข Step to Christ โดยผู้เขียนเอเลน จี ไวท์ เธอเป็นนักพูดและนักเขียนด้านศาสนา เธอมีวาทศิลป์ที่ยอดเยี่ยมในการเทศนาแต่ละครั้งจะมีผู้เข้าฟังอย่างหนาแน่น ท่านเขียนหนังสือหลายเล่ม หนังสือส่วนใหญ่เกี่ยวกับศาสนา สุขอนามัย และครอบครัว หลายเล่มมียอดจำหน่ายเกิน 1 ล้านเล่ม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหนังสือที่ได้เอามารีวิวในวันนี้ด้วยนะคะ ก็คือเคล็ดลับแห่งความสุขนั่นเอง โดยหนังสือเล่มนี้มีถ้อยคำที่สวยงามจรรโลงใจ ซึ่งในแต่ละบทก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามแบบแผนของพระเยซูคริสต์ โดยหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะคะ ที่ผู้พูดได้อ่านมาตั้งแต่เด็ก โดยหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีที่ได้อ่านในสมัยเด็ก วันนี้เลยอยากจะมาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังทุกท่าน จะขอใส่ความเชื่อของตัวเองไปในการรีวิว โดยผู้พูดจะนำเอาเคล็ดลับมาบางส่วนนะคะ เคล็ดลับที่ 1 ความรักของพระเจ้าที่มีให้แก่มนุษย์ ทำไมความรักของพระเจ้าที่มีให้แก่มนุษย์ถึงเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เรามีความสุขได้ เอเลน จี ไวท์ประพันธ์อย่างงดงามว่าธรรมชาติและพระคัมภีร์ต่างเป็นพยานถึงความรักของพระเจ้า พระบิดาแห่งสวงสวรรค์ของเราทรงเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต สติปัญญา และความชื่นชมยินดี ในเคล็ดลับนี้เราต้องรู้จักกับพระเจ้า โดยผู้เขียนก็ได้หยิบยกเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งกล่าวถึงการทรงสร้างของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงสร้างโลกใบนี้ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์คู่แรกให้พวกเขามีความสุข เราจะรับรู้ได้ว่าพระเจ้าทรงรักด้วยความรักที่ไม่มีขอบเขต เคล็ดลับที่ 2 คนบาปต้องการพระเยซู ผู้เขียนย้ำถึงลักษณะการเป็นสื่อกลางของพระเยซูคริสต์ระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ ผู้เขียนได้ประพันธ์ว่าถ้ามนุษย์ไม่สนใจพระองค์ ผู้ทรงเป็นบ่อกเกิดแห่งความหวังและการช่วยเหลือเพียงแหล่งเดียวของมนุษยชาติ ความใฝ่ฝันถึงความก้าวหน้า พวกเขาก็ไร้ประโยชน์ ความพยายามทั้งสิ้นที่จะยกระดับมนุษยชาติก็ไม่เกิดผล มนุษย์ล้วนทำบาปและต้องการพระเยซู โดยพระองค์ทรงเป็นความหวังและเป็นการช่วยเหลือเพียงแหล่งเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง หากปราศจากความหวังที่แท้จริง มนุษยชาติก็ก้าวหน้าต่อไปอย่างไร้ประโยชน์ เคล็ดลับที่ 3 การกลับใจ ผู้พูดชอบประโยคที่ว่าเราจะตระหนักถึงความร้ายกาจของบาปได้ ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจความรักของพระเจ้าอย่างเต็มที่เท่านั้น เมื่อพระเจ้ารักเราประทานสิ่งที่ดีมากมาย แต่หากเรายังคงทำสิ่งไม่ดี สิ่งที่ผู้เป็นเจ้าประทานแก่เราย่อมไร้ค่า ก็เหมือนกับเจ้าหนี้ที่ยกหนี้ให้เรา แต่เราก็ยังไม่สำนึกบุญคุณ ยังตั้งหน้าตั้งตาก่อความเดือดร้อน สร้างหนี้สินให้ตัวเองเรื่อยๆ ความรักและการให้อภัยก็เช่นกัน หากไม่มีการกลับใจ เรายังคงทำบาปต่อไปในชีวิต การให้อภัยนั้นก็เปล่าประโยชน์ ดังนั้นการกลับใจและการหันจากความชั่วร้าย สิ่งมัวเมาทั้งหลาย จึงทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริง เคล็ดลับที่ 4 การสารภาพบาป การที่เราจะกลับใจ เราจะต้องสารภาพบาปที่ทำไป โดยการสารภาพนั้นต้องไม่มีการแก้ตัว หรือพยายามทำให้ตนไม่มีความผิด ต้องยอมรับจริงๆ ยอมรับด้วยความจริงใจ ผู้พูดเห็นด้วยว่าการที่เราจริงใจกับการกระทำของตน ความคิดของตนเองทำให้เราพบความสุขได้จริงๆ และพระเยซูคริสต์ก็ทรงเป็นแบบอย่างให้เรา ในการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อเขาสารภาพบาปที่ได้ทำไป เราสามารถให้อภัยและเข้าใจได้ เราก็เป็นคนบาปที่ต้องการการกลับใจและการสารภาพ เราสามารถสารภาพบาปกับพระผู้เป็นเจ้าส่วนตัวได้ผ่านการสวดอ้อนวอนด้วยความจริงใจ และผู้เป็นเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา เคล็ดลับที่ 5 การอุทิศถวายตน การเชื่อฟังผู้เป็นเจ้า การติดตามพระคริสต์ไม่ใช่การถูกบีบบังคับ การแสดงออกถึงความต้องการที่จะรักและทำตามพระองค์ การซาบซึ้งในความรักของพระองค์ทำได้โดยการอุทิศถวายตน ดังผู้เขียนได้ประพันธ์ว่า ความรักที่มีต่อพระคริสต์จะเป็นแหล่งกำเนิดให้เกิดการกระทำ การกระทำก็คือการที่เราได้รับใช้พระองค์ การที่เราได้เชื่อฟังพระองค์ ออกไปดูแลช่วยเหลือคนที่ขัดสน ออกไปทำในสิ่งดีๆ แก่โลกใบนี้ เพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงรักเรา แม้พระองค์จะทรงเกลียดบาป แต่พระองค์ทรงรักคนบาป เคล็ดลับที่ 6 ความเชื่อและการยอมรับ ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างในพระคัมภีร์กล่าวถึงวิธีที่พระเยซูทรงรักษาคนเจ็บป่วย เรื่องชาวง่อยที่ข้างสระน้ำเบธสลา ผู้ป่วยน่าสงสารคนหนึ่ง เขาไม่ได้ใช้ขามานานถึง 38 ปี พระเยซูได้พบเขาและทรงบัญชาว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิด ผู้ป่วยคนนี้อาจจะตอบกับพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าหากท่านจะรักษาให้ข้าพเจ้าหายดีแล้วข้าพเจ้าจะเชื่อฟังพระคำของพระองค์แต่เขาไม่ เขาเชื่อพระดำรัสของพระคริสต์ เขาเชื่อว่าพระองค์ทรงรักษาเขาให้หาย และเขาทำตามทันที เขาออกเดิน เขาทำตามพระดำรัสของพระคริสต์และพระเจ้าทรงประทานกำลังให้เขา เขาก็หายเป็นปกติ เขาสามารถเดินได้ เขาจะโต้ตอบก่อนก็ได้ว่ารักษาให้หายก่อนสิ แล้วถึงจะเชื่อว่าท่านเป็นบุตรของพระเช่นเดียวกับในชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะเชื่อและยอมรับในพระเยซูคริสต์เรามักจะหาเหตุผลหรือปาฏิหาริย์ก่อน เราถึงจะเชื่อพระองค์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พระองค์ต้องการให้เราใช้ศรัทธาของตัวเราที่จะเชื่อและยอมรับพระองค์ จากนั้นผลหรือปาฏิหาริย์การเยียวยาจะเกิดขึ้นตามมาทีหลัง สิ่งนี้นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงในพระผู้เป็นเจ้า เราอาจจะมองว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เคล็ดลับที่หนังสือเล่มนี้ที่เขียนโดยเอเลน จี ไวท์อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบของท่าน แต่หนังสือเล่มนี้ก็ยังให้แง่มุมความคิดดีๆ ที่ว่าเราไม่จำเป็นแสวงหาสิ่งภายนอกที่จะทำให้เรามีความสุข แต่เราสามารถใช้สิ่งภายในตัวเรา ความเชื่อศรัทธา ความหวังเพื่อสร้างความสุขให้แก่ตัวเราเอง การกระทำความนึกคิดล้วนทำให้เรามีความสุขได้เช่นกัน เราไม่ควรเอาความสุขของเราไปยึดติดกับสิ่งของที่สามารถย่อยสลายได้ เราสามารถนำความสุขของเราเก็บไว้กับพระผู้เป็นเจ้า วางใจในพระองค์ ผ่านความเชื่อและศรัทธา การยอมรับในพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ พระเยซูคริสต์เราสามารถค้นพบความสุขที่ยิ่งใหญ่ในหลักคำสอนของพระองค์ อยากเป็นกำลังใจให้คนที่อ้างว้าง โดดเดี่ยว ไม่สามารถหาคำตอบให้แก่ชีวิตของตัวเองได้ ลองทำความรู้จักกับพระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์จากพระคัมภีร์หรือจากหนังสือคู่มือที่มีมากมาย ถ้อยคำจรรโลงใจรอท่านอยู่ในหนังสือเหล่านั้น ขอบคุณที่รับฟังการรีวิวหนังสือในครั้งนี้ เป็นหนังสือที่ดีมากที่ทำให้ผู้พูดได้รู้จักกับผู้เป็นเจ้า และได้เรียนรู้ที่จะทำตามพระองค์ ที่ทำให้ผู้พูดรู้จักความสุขที่แท้จริง แค่เราได้เรียนรู้ถึงความรักของพระผู้เป็นเจ้า เราก็รับรู้ถึงความสุขและปิติมากมายในชีวิตนี้ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา ครอบครัวของเรา เวลาที่เรามีอาหารอากาศที่เราสูดดม ผู้พูดขอฝากให้ผู้ฟังทุกท่าน หากสนใจหนังสือเล่มนี้ก็ลองไปหาดูนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอเชิญผู้ฟังทุกท่านที่จะร่วมคอมเมนต์ แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันเคล็ดลับแห่งความสุข กดติดตามเพื่อรับคอนเทนต์ใหม่ๆของช่อง รักผู้ฟังทุกท่านด้วยความจริงใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พลังบวกวันละนิด โดยวันนี้พอดแคสต์ของเราจะอยู่ใน playlist ทำไมต้องมีจุดๆๆใน playlist นี้เราจะมารีวิวหนังสือเคล็ดลับแห่งความสุข Step to Christ